ฝรั่งขี้นกครับ อันนี้แซ่บเลยนี่
เขาไม่ค่อยนิยม
นี่ครับ
อร่อย
ย่างดกเลยครับ อันนี้ขนาดเก็บไปแล้วเนี่ยนี่
ไม่ได้ฉีดยานะ ปลอดสาร
นี่ นี่นะครับ มะเขือยาวแบบนี้แหละ โอ้ ลูกกำลังน่ากินเลยครับ ไม่ต้องปล่อยให้ยาวมากเงี้ย อย่างนี้แหละอร่อย โอ้ สะออนบักนาวอะ จ้ะ เป็นหน่วยใหญ่ๆ โอ้ ดกอีหลี เบิ่งเอาครับ ดกปานใด นี่ครับ ระบบน้ำพุ่งครับผม
เป็นละออง
โอ้ เย็นดีครับนี่ ลักษณะเหมือนฝนตกเลยครับ ระบบน้ำของในสวนสองอนุ ไม่ต้องรอฟ้าฝน เนี่ย ถ้าฝนมาตกเขาก็เปิดจังซี่ได้ นี่มะละกอครับ ดกมาก เป็นร่มเงาอย่างดี
แก่หลายมันที่ไปกินยังไง
เป็นยัง เดี๋ยวค่อยตัดออกอีก นี่นะครับ
ไปตัดออกอีกว่า
ได้แล้วหนึ่งหน่อครับผม
โอ้ย
นี่ได้อีกแล้วหน่อหนึ่งครับผม สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับช่องเกษตรน้องใหม่นะครับ เมื่อวานนี้ผมพาไปเบิงอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะ ตอนนี้เอามาอยู่จังหวัดโคราชครับ มาอยู่ที่ไร่สองอนุฟาร์มนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิงว่าในไร่ในสวนของสองอนุเนี่ยปลูกหยังนะครับ อันนี้ผลผลิตนี่เขาเก็บมาแล้วครับ เก็บมาได้หลายแล้ว นี่เป็นมะเขือครับ อันนี้คือเตรียมเป็นของฝากไปกรุงเทพ ไป เดี๋ยวพาไปเบิ้งในไฮ่ครับ กระท่อมน้อยของสองอนุนะครับ บ้านสีชมพูครับผม ก็เป็นญาติๆ กันเนี่ยครับ พี่น้องกัน เดี๋ยวพาไปเบิ้งในสวนครับ อันนี้เตรียมพร็อพมาอย่างดี มื้อนี้อาจจะเบิ้งลุคแปลกตาไปหน่อยนึงครับ ไป เดี๋ยวพาไปเบิ้งในสวนครับ สวนสองอนุฟาร์มครับผม อันนี้ปลูกกล้วยไว้กิน อุ้ย อย่าไปใกล้เด้อนี่ ผสมเกสรแล้วนี่ เห็นบ่ ธรรมชาติครับผม กำลังผสมเกสร อย่าไปใกล้เขาเด้อ ให้เขาเฮ็ดเกสรไป
ฝรั่งขี้นก
บักสีดาขี้นก ฝรั่งขี้นกมาเบิ่งก่อนมา
เดี๋ยวนี้มันหากินยากแล้วนะ
ตามคิงหัว เขาเอิ้นคิงหัวบ่ ตามรั้วนะครับ
รั้ว มันขึ้นเองนะ
นี่ บ่ได้ปลูกเด้นี่ครับ
แต่มันอร่อยมากเลยนะ
อุ้ย แต่มันดกเด้นี่ เบิ่ง
โอ้โห แต่มันหากินยาก
ฝรั่งขี้นกครับ อันนี้แซ่บเด้นี่
เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยนิยม เขาเอา
บักสีดาบ้านเฮาครับ
เออ อร่อยมาก แต่ตอนนี้คนไม่ค่อยสนใจมาแล้ว
ดก ดกเหมือนกันนะครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราเก็บให้กิน
นี่ครับ
อร่อย
บักสีดา
เออ บักเหมา บักเหมา
บักเหมาก็มีครับ ธรรมชาติบ้านเฮา
เออ แอบอยู่
เบิ่ง
มันเปรี้ยวๆ นะ เนี่ย
นี่ อันนี้เขาเอาไปทำไวน์นะครับ ถ้าปลูกหลายๆ นี่เขาเอาไปทำไวน์ หายากเด้นี่ ปกติบ่ค่อยมีแล้ว เขาตัดถางป่าถิ่มหมดแล้ว อันนี้ยังเหลืออยู่ครับ อ่ะ ตอนนี้เรามาถึงสวนมะนาวนะครับ ฝั่งโน้นก็เป็นมะนาวทั้งหมดเลยนะ เป็นมะนาวปลูกในกระถางนะครับ นี่
มะเขือ
เก็บได้ทุกฤดูนะ หน้าแล้งก็เก็บได้นะครับ ดกอีหลีเด้ ดกอยู่เด้เนี่ย เบิ่งพี่ โอ้ ย่างดกเลยครับ อันนี้ขนาดเก็บไปแล้วเด้นี่ นี่มะเขือฝั่งนี้มุดมา
มะเขือครับ อันนี้มะเขือยาว
นี่ ซูมเข้ามา ซูมเข้ามาก่อน เนี่ย อันนี้คือมะเขือยาวนะครับ อันนี้ก็เป็นมะเขือ
เปราะ มะเขือเปราะเจ้าพระยา
มะเขือเปราะเจ้าพระยาว่าซั่นนะครับ ปลูกไว้เป็นแถวเป็นแนวที่ได้เบื้อง
นู่นนะ
ธรรมชาตินะครับ บ่ได้ฉีดยา นี่กำลังเริ่มจอดอก
นี่เมื่อเช้าเรามาเก็บถึงต้นนี้แหละ
อันนี้เบิ่งนี่คือบ่มีหน่วยเด้ แต่เบิ่ง เปิดเบิ่ง เปิดเบิ่งสิ
โอ้ ดูดิเต็มเต็ม
เห็นไหมครับ เปิดใบขึ้นมานี่ ออกลูกเต็มเลยครับ นี่จะเปิดให้เบิ่งเด้อ
ไม่ได้ฉีดยานะ ปลอดสาร
นี่
นี่นะครับ เต็มเลย เนี่ยเห็น
อันนี้ลูกน้อยกำลังเกิดมาเห็นไหมครับ นับได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าได้ เห็นบ่ อันนี้เกิดมาเต็มเลยนี่ อันนี้ก็แม่นเบิดได้นี่ครับ กำลังเริ่มเกิด กำลังเริ่มออกลูก
ปลูกแล้งนะ ตอนแล้งนะ
ใช่ ดกมากไหมครับ
ใช่
เนี่ยมะเขือยาว อู้ ดกได้นี่ ตอนแรกไปพาไปดูสวนที่สุรินทร์นะ ก็ปลูกมะเขือยาวแบบนี้แหละ โอ้ ลูกกำลังน่ากินเลยครับ ไม่ต้องปล่อยให้ยาวมากอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอร่อย
เนอะ
แต่ว่าประมาณนี้แหละแซ่บ
แต่ย่าแกก็เหลือกินก็เก็บขายนะคะ
ใช่ นี่ข้าวโพดก็เป็นฝักแล้ว
อันนี้ซุปเปอร์
ซุปเปอร์วะ ไม่ใช่ข้าวโพดหวานใช่ไหม
ของสอนแดง หวานซุปเปอร์
อันนี้ก็ข้าวโพดหวานซุปเปอร์
พันธุ์สอนแดงนะ
อันนี้เขาเริ่มผสมเกสรแล้วครับ นี่ดงข้าวโพดประมาณนี้เลยครับ
เห็นไหมต้นนี้จะออกดอก เริ่มติดละ
มีแมลงผสมเกสรให้เราเห็นไหมครับ อันนี้คือธรรมชาตินะ นี่เราจะผสมให้แบบนี้เลย
มะขามป้อมปลูกเต็มไร่เลยนะ น่าจะประมาณ 100 กว่าต้นนะ
ต้นบักหว้า บักหว้าเบิดหน่วยยัง
บักหว้าก็มี
บักหว้าเบิดหน่วยยังเนาะ ไปเบิ่งกัน
ไม่มีแล้ว
พาไปเบิ่งบักหว้าหน่อยกันครับ บักหว้าเบิดหน่วยแล้วนั่น นี่ ต้นบักหว้าใหญ่ครับ เห็นบ่นี่ ต้นบักหว้าใหญ่แต่ว่าหน่วยเบิดแล้ว บ่มีแล้ว หล่นหมดแล้ว อู้ สะออนบักนาวว่ะ จ้ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ อันนี้บักนาวหน้าฝนครับ มันก็เลยดก แต่ว่าหน้าแล้งก็ดกคือกัน เพราะว่าสวน
ไม่เคยไม่มีลูกเนาะ
ใช่ สวนสองอนุนี่ใช้ระบบน้ำฉีดตลอดครับ สะออนว่ะ ดกอยู่ว่ะ ถ่ายเบิ่งดูแม่ ต้นนี้คือดกแท้ โอ้ ดกอีหลี เบิ่งเอาครับ ดกปานใด บักนาวบ้านเฮาครับ มะนาวแป้น
ช่วงหน้าที่มะนาวแพงมันก็ลูกอย่างนี้ค่ะ
ใช่ จะสังเกตดูนะครับว่าที่สวนสองอนุเนี่ย ทุกอย่างจะปลูกในกระถางหมดเลยเด้ นี่
ในซีเมนต์
เบื้องต้นบักกอนะครับ มะละกอนี่มะละกอก็ปลูกในกระถางนี่
ในบ่อ
ฮอลแลนด์บ่
มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์
นี่ก็ปลูกในกระถางเหมือนกัน ก็คือเราสามารถคุมวัชพืชง่ายนะ ก็คือเราจะคุมในกระถางเลยเห็นไหม เป็นแถวเป็นแนวนี่ก็คือมะละกอหมดเลยครับ ฮอลแลนด์
ปลูกในบ่อซีเมนต์นะ
ใช่ เราสามารถใส่ปุ๋ยใส่อะไรคุมอยู่ในบ่อของเราเอง นี่นะครับ ธรรมชาติ นกมาเฮ็ดฮังครับ อ่ะ จะแพนให้ดู ทำรังไม่พอนะครับ มะนาวอีก โอ้ย ดกอีหลีครับต้นนี้ บ้านผู้ใดเคย นี่ ปากเจ็บได้เลยครับ เขาเอิ้นหนาม บ้านผมเอิ้นหนามกระสุนนี่ ยางเจ็บได้เลยหนามนี่ เวลาเขาปลาเขาดองเนี่ย ติดเสื้อติดกางเกงเต็มนะครับ น้ำครับมา พาไปเบิ่งอีกอย่างหนึงครับ ไร่สองอนุเนี่ยแต่ว่าปลูกไว้พูนปลูกไว้ในทุ่งนา ปลูก หน่อไม้ครับหน่อไม้ ไผ่ตงลืมแล้งท่านเขาว่าเดี๋ยวพาขี่รถเขาไปเบิ่งในสวนครับนี่เจ้าของสวนไปไถเลยครับนี่วันนี้
นี่ครับใช้ข้างโอ่งนี้ครับ
นายห้อย
เจ้าของมาพอดีเลย
เสียงดังหรือเปล่า
เอาเลย
ไงนะ
พอเลี้ยงนะครับอันนี้มือใหม่หัดขับนะครับผม โอ้ไปได้ยังไงวะเนี่ย
ค่อยๆไปเพราะแม่นลำโอ่งแตกมา
ระวังเด้อฟังขวาเด้อ
น้อยระวังเด้อ
นี่ครับอันตรายใช่เด้อถ้าขับพอชำนาญนี่ล้นตุ๊บไปเลยเนี่ยฟาดแองแตกเด้อ ไปไปรอดรอดพ้นแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้ พามาเบิ้ง ในหัวพาเปิดระบบน้ำเบิ้งพุ่น
น้ำพุ่งอันนี้น้ำพุ่งครับ
อันนี้เปิดยังไงครับอันนี้ปิดเบิ้งกันปิดได้ปะ
ปิดเดี๋ยวปิดให้
อันนี้ปิดน้ำ
ระบบน้ำพุ่ง
นี่ปิดน้ำตรงนี้ครับเบิ้งได้อันนี้ปิดไปก่อนเบิ้ง
ว้าวว้าว
เปิดวาล์วตรงนี้นี่ทรงไปพูนเบิ้งอันนี้มาเปิดยัง
เปิดยังเอายัง
นี่เดี๋ยวให้ดูตอนยังไม่เปิดก่อนนี่ครับยังไม่เปิดเปิดเลย นี่ครับ
โอ้โห
ระบบน้ำพุ่งครับผม
มันได้กว้างดีเด้
เห็นไหมเอาให้ดูบรรยากาศนี่
สองแถวสามแถว
ลงทุนเท่าไหร่นะคะเนี่ย
ได้ทุกจุด
โอ้จัก
<laughs> นี่ครับโอ้
ไม่สามารถเปิดเผยได้โอ้ยเนี่ย
เข้าไปกับเปียกเลยเนี่ย
ไหนระวัง เป็นละออง
โอ้เย็นดีครับนี่แต่ว่าระวังเปียกโอ้ไหมเปียกไม่ได้ ทั่วถึงเลยนี่ครับวิธีรดน้ำรดได้ทั่วทั้งแปลงเลยครับเพราะว่าเราใช้ระบบน้ำพุ่งนะนี่เห็นไหม
น้ำพุ่งเทปน้ำพุ่งเปิดไป
พุ่งไปนู่นเลยเราไม่ต้องเดินรถให้เมื่อย
ให้เมื่อย
ไม่ต้องเดินรถให้เมื่อยครับ
โอ้ยดีนะแบบนี้นะ
นี่ครับ
ละอองฝนเอ้ยละอองเป็นละออง
ฉีดแป๊บเดียวก็ทั่วแล้วเนาะไม่ต้องเปิดหลายพร้อม มาเบิ้งฟังนี่ นี่
เปิดแค่ไม่ถึง2 นาทีเสร็จแล้ว
ใช่เพราะว่าเราประหยัดเวลาด้วย
แต่มันก็ให้มันชุ่มเนี่ยจาก5
เนี่ย
นาที5 นาทีก็ได้5 นาที10 นาทีก็เปิด
ลักษณะเหมือนฝนตกเลยครับ สามารถเปิดก๊อกได้ว่าอยากให้ตรงไหนเปิดนี่ฟังนี่ก็เปิดได้มั้ยข้าวโพด
ได้อ่ะเปิด
มา
อะไรอ่ะ
เปิดทรงน้ำไป
ไหนเปียกอ่ะ
รดน้ำข้าวโพด นี่ครับผม ระบบน้ำของในสวนสองอนุ ทำเองครับไม่ต้องจ้างผู้ใด
เออ
น้ำกับใต้น้ำบาดาลครับแต่ว่าเขาต้องพักน้ำไว้ก่อนแมันบ่
ต้อง แมน น้ำมันจังพอแต่ถ้าผู้ใดมีบอก็นั่นแหละไอ้นะถ้ามีบอ
ถ้ามีบอก็แค่เดินทอเนาะ
ก็เปิดขึ้นมาแล้วก็เปิดเลยพี่แอม นั้นเปิดใส่โอ่งแล้วก็เปิดมาเนี่ย
แค่พักน้ำไว้ นี่ครับความชุ่มชื้นเห็นไหมคือยังฝนตกเลย
เหมือนฝนตก
ฝนตกเลยเนาะ
ใช่
ชุ่มฉ่ำ ไม่ต้องรอฟ้าฝนเนี่ยถ้าฝนมาตกเขาก็เปิดจังซี่ได้เปิดตอนเช้านะเช้าแล้งบ่ครับ
ตอนเช้าตอนแลง
ตอนเช้าตอนแล้งให้ดินมันชุ่มชื่น
ทุกที่เลยมันบอก
อันนี้กว้าง
นี่
สองสามไปทำให้แล้ว
ใช่ เดี๋ยวต้องซื้อตัวไปลอง
เนาะเอาไปมองเบิ้ง
แต่ซื้อตัวยากนะไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้ธุรกิจรัดตัว
เป็นพ่อเลี้ยง
นี่ครับ จะเห็นว่านี่เห็นไหม ลูกนั้นน่ะ ห้อยตองแตง
แถมนู่นนู่นนู่น
มะเขือยาวนะ
เออ
เห็นไหมครับ นี่ครับ เราบ่ต้องย่างหดให้ยากครับ ใช้ระบบน้ำพุ่ง ลงทุนครั้งเดียวครับ
บ่ต้องย่างเหนื่อยหน่อยนะ
บ่ต้องย่างเหนื่อย แค่เปิดวาล์วน้ำเอาซื่อ
เออ
เราค่อยกำจัดวัชพืชเอา โอเค ประมาณนี้ครับ ระบบรดน้ำต้นไม้
ครับ
ระบบน้ำอย่างนะ น้ำพุ่ง
น้ำพุ่ง ใช้เทปน้ำพุ่ง
อ๋อ โอเค หดได้เบิดเลยทั้งข้าวโพด ทั้งหยัง
ใช่
สมมติว่าเขาปลูกอย่างแบบเป็นไฮ่เนาะ
เออ
เขาก็สามารถต่อได้ทั้งไร่เลยนะ
ใช่
เราสามารถปลูกได้ทั้งไร่เลย
ไม่ดีนะ ถ้าคือทั้งฝนตกนะมันดีกว่าอัน
ใช่ เบิ่ง
แต่นั้นไง
พูดนะ
เออ
เห็นแล้วมัน
ชุ่มชื่นนะ
ย่างผ่านให้เปียกนะ <laughs> คือยังฝนตกอ่ะ
เออ
เย็นชุ่มฉ่ำแล้วนะ
เออ
ใช่ มันรดหมดเลย
เพราะว่าตั้งแต่
ทั้งใบทั้งราก
เออ
ได้หมด
ใช่
โอเค ประมาณนี้ครับผม ระบบการรดน้ำของไร่สองอนุฟาร์มครับผม
โอเค ไป
โอเค ขอบคุณ
บ๊ายบายครับ
อาน้อยมากครับผม
บ๊ายบาย
ครับ โอเคทุกคน ฝั่งนี้เป็นสวนสองอนุนะครับ แต่ว่าผมเดินมาทางนี้นะ ผมมาเจออะไรไม่รู้ ก็เลยพาทุกคนมาถือวิสาสะเข้ามาเบิ่งของเขา อันนี้ต้นหยังบ่ฮู้นะครับ ต้นอะไรไม่รู้นะ นี่ครับ มะละกอย่างดกครับ ปลูกไว้ต้นเดียว ก็ได้กินคือกัน
เก็บไปเลยนะครับ
นี่นะครับ ดกมากเลย อันนี้คือปลูกไว้กินนะ ไม่ได้ปลูกไว้ขาย จะเข้าไปเหยียบของเขานะ นี่มะละกอครับ ดกมาก ฝั่งพุ้นก็ปลูกถั่วดินครับ ถั่วลิสง อันนี้ก็คือปลูกไว้กินเด้อ ไม่ได้ปลูกขาย เป็นเอาไว้กินนะ
มีขี้เหล็กด้วยนะ มะขามป้อม
ใช่ อยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็เป็นปุ๋ยได้ด้วยนะ สำหรับพืชตระกูลถั่วนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปดูหน่อไม้กันดีกว่า ไปครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้พาไปเบิ่งอย่างนะ หน่อไม้ หน่อไม้อย่างเนี่ยแหละ
หน่อไม้หวาน
หน่อไม้หวานว่าซั่น ไผ่ตงลืมแล้งติ ชื่อนี่หลี
มาจากสุรินทร์คือกันนั่นแหละ ไปเอาเหนียวมาจากสุรินทร์เลย พวกนั้นไปเอามา
เป็น
ตอนนั้น
หรือว่าเรียกว่ากิมซุงบ่
กิมซุง
โอ้ย อันนั้นบ่ฮู้ละกิมได้
นี่ครับ
เป็นไผ่มีหนาม
นี่เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่มาดู
แต่ของยายจะไม่มีหนามเลย
อันนี้ใช่ไหม
แม่น นี่เด็เป็นแถวขึ้นไปพุ้น
จอดรถตรงไหนได้ครับ
บนได้ก็ได้
โอเค ถึงแล้วทุกคน เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน่อไม้ครับ
อุ๊ย
ไผ่ตงลืมแล้งว่าซั่น สองอนุเคยบอกไว้ ไปเบิ่งกัน มา
ให้ มา
วันนี้คือสัมภาษณ์
สัมภาษณ์หน่อไม้อีกเสีย
พาไปเบิ่งนี่ ให้ย่าพามาดูหน่อไม้นะครับ
เดี๋ยวค่อยมาเอา
ปลูกไว้จักปีนะ
ฮะ
เขาปลูกไว้จักปีแล้ว
เอามันบ่จัก 4 ปี 5 ปีแล้ว
4-5 ปี ที่ว่าไปเอามาจากสุรินทร์แม่นบ่
แม่น
พันธุ์นี้คือมาจากสุรินทร์นะ
ไปเข้าพุ้นเลย ไปเข้าพุ้นน่ะ
หน่อหลายอยู่เด้
ก็หน่อเยอะอัน
แต่ว่าคือยังฝนมันบ่ถึงเนาะ
ฝนมันบ่ถืก กะเบิ่งดินมันแน่เป็นหยัง
คือดินมันแห้ง
เออ ถ้ามันมีฝนมีนั่น มันปานนี้มันพุ่งขึ้นฮอดสิได้แล้ว
มีขี้ขโมยมาลักบ่
บ่
<laughs> บ่กล้าลักเนาะ
บ่ลัก
นี่ครับ เป็นร่มเงาอย่างดี
โอ้ หลายนะ
อันนี้นะครับ หน่อไม้ ไผ่ตงลืมแล้งครับ เจ้าของสวนพามาเบิ่งเอง อันนี้ฮอยผู้ใดตัดต้นน่ะ
ฮอยปูหรอกว่า โอ้ ไปขึ้นไปพุ้นแล้ว
เป็นแนวพุ้นน่ะเบิ่ง แต่คือยังฝนบ่ถืกมันนี่ดิ
มันฝนมันบ่ถืกยังวะ โอ้ เฮาอีกขนาดดูดน้ำถือไว้ น้ำในบ่อเฮาก็บ่แพ้แล้ว
คันมันยาวปานนั้นเอาปล่อยเป็นต้นบ่ แม่นบ่
เอ้า ป้าคันมื้อใดป้าเฮ็ดบ่ไหว ป้าก็เอากะจังซี่แล้ว ปล่อยให้มันยาวนี่แหละ
ปล่อยมันยาว ปล่อยมันเป็นต้น
มันเอาบ่ทันเด้ พุ้นเด้หั่นน่ะ
นี่
พี่เด้
จะหน่อยาวๆ เลยนะ
บ่
อันนี้คือมันเหลียงธรรมชาติแม่นบ่
แม่น
บ่แม่นมันสิตายแม่นบ่
ฮะ
มันคนละพันธุ์หรือเปล่า
เหรอ
บ่ พันธุ์เดียวกัน มาอันเดียวกันเบิด มาแล้วก็มา
ซ้ำ มาจากสุรินทร์น่ะ
เออ มาซ้ำไว้แล้วก็นั่นแล้วก็เขาก็มาปลูก
อันนี้โกยดินใส่มันบ่
เออ
นี่ครับ เอาดิน
ถมไอ้น้ำนั้นเด้ ถมหน่อมันเด้ ให้มันไอ้พุ่งขึ้นมากับดินเด้
จะได้ให้หน่อไม้อยู่ใต้ดินเนาะ เนี่ย ข้างล่างนี่มีแต่หน่อไม้เด้ ฮะ ประมาณ 4 ปี นี่เบิ่ง นี่เพิ่งโผล่ออกมาเนี่ย
มันโผล่ขึ้นมากับดิน
เนี่ย อันนี้คือแบบว่าไม่ให้ เขาเอิ้นหยังนะ พวกมอดพวกหยังกัดมันเนาะ
มันไอ้ถ้านั้นมันบ่มีดินมันก็โผล่ยากเด้
โผล่ยาก
มันก็ก่อ นี่มันเขียว ไอ้ตอนแรก เริ่มแรกเลย มันก็เขียวคือกัน นี่มันก็ มันแบบว่า
ตอนแรกเบิ่งนึกว่าแต่มันสิตาย
มันบ่พอฝน
มันบ่แม่น มันแห้งเด้
มันบ่พอน้ำ มันบ่แห้ง
เป็นสีดำ
ๆ เออ กอใหญ่พุ้นจักมีหน่อบ่บุ บ่ได้ขึ้นไปฮอดจักที เอาไปแกง เอาไปหมก เอาหน่อใหญ่ๆ ก็ได้ดอก นี่แหละกอสุดพู้น กอสุดท้าย ติดป่า นี่แหละ
นี่ครับ
นี่แหละกอสุดท้าย
เวลาเราปลูกไว้ก็จะเป็นเอาไว้กั้นแดดเนาะ แต่อันนี้หน่อบ่มี เพราะว่าอันนี้ฝนไหนเข้าบ่ฮอด
ไอ้นั่น อันทุกปีน่ะ ว้า จะเอาซ้ำใดเว้ย
เอามา คราวนี้เฮาสิตัด
เอา ยังบ่ฮอดบ่อนตัด
ยังบ่ฮอดบ่ ตัดมาไหนบัดเนี่ย
เอาหน่อ เอาหน่ออัวๆ จักสามหน่อพอแล้ว
ไป เดี๋ยวตอนนี้เราจะหาหน่อที่เราจะตัด
คันนายบ่เอา คันนายเอา
นายบ่เอา
เอาแค่ไปให้ป้านางหน่อคะแนนพุ้นน่ะ
นี่หน่อใหญ่พุ้นน่ะ
ฮะ
พุ้นน่ะ
ก็นั่นล่ะ เอาหน่อพุ้นดิ
เบิ่งน่ะ
เออ
นั่นเด้
เออ ตัดเอาหน่อนั่นดิ เออ ตัดเลย
ตัดจังไหน ตัดจ้ำบ่
บ่ ตัดเอา แต่พอตัดได้แหละ บ่ต้องไปจ้ำไปเจิมมันอยู่ดอก
นี่นะครับ เราเจอแล้ว ของฝาก หน่อไม้นะ เอาประมาณไหนดี
ฟันเลย ฟันเลย
หลบไปไกลนะ
แก่หลายมันที่ไปกินยังไง
เป็นยัง เดี๋ยวค่อยตัดออกอีก
<laughs>
นี่นะครับ
ค่อยตัดออกอีก ค่อยตัด
ได้แล้วหนึ่งหน่อครับผม หน่อไม้ ไปตัดเบิ่งว่าจะเอาประมาณไหนครับ
เอาเบิดนั่นเลยเด้ กระเถินเอาไปอ่ะ
มา
เออ
ได้แล้วหนึ่งหน่อ เบิ่งครับ ใหญ่ปานใด นี่นะครับผม ไป ไปต่อ
พูน พูน ก่อพูนอีก ต่อไปพูนอีก
นี่นะครับ เราเจออีกแล้วหนึ่งหน่อ
สามหน่อก็พอละ
ของฝากป้านาง โจ เบิ่งเด้อโจ หน่อไม้ นี่ ยายแนท
ฟันโจเลย บ่ต้องไปควักขี้ดินขึ้นดอก ฟันเลย เออ เอาฟัน
เด้อ
เออ
เบิ่งมาเบิ่ง ไปเบิ่งทางพุ้น
โอ้ย
นี่ ได้อีกแล้วหน่อหนึ่งครับผม หน่อไม้ มาแบกให้ สองหน่อแล้วครับ
เอาสามก็พอ
ไม่ได้ปลูกเองนะ มาตัด เอานี่อ่ะ
เดี๋ยวเบิ่งสองกอนี้ก่อน
เล็งก่อน เล็งก่อน นี่แต่อันนี้ก็ใหญ่
ว่าอันใดพอ เออ เอาตัวนี้ละ เอาก่อน หน่วยใดมันมีหน่วยตัดแม่งเบิดนั่นด้วย เพื่อ เออ ตัดไปนะเถาะ โอ้ย ที่เป็นอีหยัง มันบ่แม่นของเขา ยังย้านเขาว่าอีก ของเจ้าของ ต่างมัน
เป็นมหาเศรษฐีรายหนึ่งในโคราช
<laughs>
ผู้มีที่ทางเยอะ เอามาเราจะเก็บเอง
เออ จับก็บ่มีคนจับแล้ว เจ้าของก็ยืนอยู่นำอะ คันอย่างอื่นน่ะมันหายากอยู่
ตำลึงก็หายากเลย
บ่หายากแล้ว บ่เห็นยาถอนถิ่มเลย เออ
ไม่ได้ถอนทิ้ง
เออ ถอนตำลึงถิ่ม มา เขามันเขาหัวไว้
ไม่ได้ เนี่ย
หอบใส่ท้ายรถเลยแหล้ว
กระเป๋าแบรนด์เนมนะ นี่นะ ของเศรษฐีนะ แต่ก็ใช้กระเป๋าแบรนด์เนม <laughs> ทำเองนะเนี่ย
กระเป๋าไม่ได้ซื้อ
ราคา 350,000 จะเอารั้ว รั้วประตูอัตโนมัตินะ ประตู
ขนาดอัตโนมัติก็ยังมีขโมยเข้าแล้ว ขนาดยังที่ได้อะ
ประตูอัตโนมัติเรานะ
เออ ตอนยามเอนั่นที่ป่ามีขโมยเอาเข้ามาลักปลา
อ้วนนี่มีนะเกษตรนะ
อ่ะ มีก็เอาโลด
อันนี้กำลังแก่นะ
เกี่ยวบ่แพ้ผักเกษตรนั่นน่ะ เข้าไปทางในพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สามบ่อ
อันนี้สามบ่อเป็น บ่อยายแดดหมดเลยนะนี่
สามบ่อ
เมื่อก่อนตรงนี้เราปลูกบัวนะ เราปลูกบัว
หอม
อันนี้มะพร้าวนะ
มะพร้าวน้ำหอม <laughs> โอ้ย มันโดนแล้ว หมู่ไปเบิดแล้ว เหลืออยู่แค่สามสี่ต้นนึง
นี่นะ สามบ่อนู่น
บ่อนั่นหมอให้เขาปีน่ะ ให้เขาลง อ๋อ หน้าสะอ่อนไว้ละ มีแต่บักใหญ่
ๆ อันนี้กับไผ่คือของยายแดดปะ
คือ
คือกันนั่นแหละ เออ ของ
เออ มันใกล้น้ำ
อันนี้ก็แตกเต็มเลยเนี่ย
โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะพามาชมสวนของสองอนุ
พูดน่ะ
ก็
พูดน่ะ พูดน่ะ อันผักบุ้งนะ
ให้ยายแดดพามาชมสวนนะ เออ นี่ เราอีหลงเก็บผักบุ้งให้พร้อมเนี่ยพุ่นน่ะ ยางหลาย แต่ว่าเอาไว้มื้อหลัง
เยอะแยะมีแต่ของกินเลย
โอเค มื้อนี้ก็ขอปิดคลิปเท่านี้นะครับ ผู้ใดชอบก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยด้วยครับ ช่องเกษตรน้องใหม่ครับผม พาไปเบิ่งหลายอย่าง ทั้งอยู่สุรินทร์แล้วก็อยู่นี่ครับผม วันนี้มื้อที่ 2 อยู่โคราชครับ โอเค มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ